โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินอาจารย์เนาะครับผม ได้ยินพิมพ์พิมพ์เลข บอกที่ข้อความให้อาจารย์หน่อย โอเคครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับจะมีสอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีสอบกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์แจ้งเอาไว้นะครับในคาบเลยนะครับ ครับ เราจะมีสอบนะครับ เรื่องออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Google เอ พี ไอ ด้วยนะครับ อีก สิบ คะแนนนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์หน้าครับ เดี๋ยวสนุกแน่นอนนะครับ ก็ สิบ คะแนนนะครับ อาจารย์ สิบ คะแนนนะครับ ให้ สิบ คะแนนนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเก็บคะแนนนะครับ ใครไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับ ใครเข้าก็นะครับ คนเข้าสอบได้คะแนนแน่นอนนะครับ ต่อให้คุณทำไม่ได้คุณก็ได้คะแนนนะครับ น้องๆก็ได้คะแนนแน่นอน อันนี้อาจารย์บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ไม่มีได้ศูนย์นะครับ คนได้ศูนย์คือคนที่ไม่ได้เข้าสอบนะครับผมครับ ก็เดี๋ยวมาทวนความรู้กันหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ เอ พี ไอ นะครับผม ก็นะครับ วิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนเร็วๆนะครับนะครับ เข้ามาที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ที่อาจารย์ที่เคยให้ไว้นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ user ของตัวเองนะครับ กดสร้างโปรเจกต์นะครับผมนะครับ สร้างโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ create นะครับ รอมันทำการ create project นะครับผม อ่า นะครับ เมื่อ create project เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเลือกโปรเจกต์ของเรานะครับอ่าฮะ นะครับ ทำการนะครับ สร้าง เอ พี ไอ นะครับ create เอ พี ไอ นะครับ เราจะได้นะครับ เอ พี ไอ มานะครับผม และก็ทำการผูกนะครับ Google Sheet กับ Google เอ พี ไอ นะครับ เลือกไปที่ Google Sheet นะครับ ทำการเปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับทำการ copy key นะครับของ เอ พี ไอ Google เก็บเอาไว้นะครับ และก็ทำการไปสร้างนะครับ Google Sheet ที่อยู่ใน Google Drive ของเรานะครับ สร้างโฟลเดอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม อือฮึยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับสำหรับของอาจารย์นะครับผม นะครับทำการ แชร์ลิงก์ นะครับ Copy link นะครับที่เราต้องการที่จะนำไปใช้งานนะครับ เก็บเอาไว้นะครับผม นะครับ กระบวนการการสร้าง เอ พี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นกระบวนการที่จะเอา เอ พี ไอ นะครับ ไปผูกกับ vMix นะครับผม เปิดโปรแกรม vMix ขึ้นมานะครับผม เห็นหน้าจอเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ทำการเลือกนะครับ สามขีดทางด้านล่างนะครับ เลือก Data Source นะครับ กดบวก เลือก Google Sheet นะครับ ตรง ยู อาร์ แอล กับ Google เอ พี ไอ Key นะครับผม อ่ะ เราใส่ ยู อาร์ แอล ก่อนเลย นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ Google เอ พี ไอ Key นะครับ ไปก๊อปมานะครับ แสดงแบบนี้ได้ สิบ คะแนน รับไปเลยเต็มๆนะครับ นะครับ อันนี้อาจารย์ใบให้แล้วนะครับผม ก็อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ ข้อมูลขึ้นแบบนี้นะครับ รับไปเลย สิบ คะแนนนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปทบทวนความรู้กันนะครับ สำหรับ ที่จะสอบกันนะครับผม เร็วมากครับ ขออีกรอบได้ไหม นะครับ อีกรอบนึงไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เป็นคำตอบ เป็น เดี๋ยวต่อไปเป็นแค่คำถามแล้ว นะครับ ตอนสอบต้องสร้างชีตใหม่ไหมครับ หรือต้องเตรียมไปเลยครับ ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์นะครับ ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะครับ คะแนนวัดจากอะไรบ้างครับ สิบ คะแนนนะครับ เขาสอบได้แน่ๆสามคะแนนนะครับผม เขาสอบได้แน่ๆสามคะแนนนะครับ ทำ เอ่อ ทำแล้วไม่เสร็จทันนะครับ แต่ว่า เอ่อ เสร็จแต่ไม่ทันเวลาได้เจ็ด เสร็จตามเวลาได้สิบครับ วัดที่เอาต์พุตอย่างเดียวนะครับ อ่า คิวรี่ยังไม่มีอาทิตย์หน้านะครับ อ่า เรื่องในส่วนของ จี ที Design นะครับ อาทิตย์หน้าจะไม่มีสอบนะครับ ไม่มีสอบเก็บคะแนน เดี๋ยวอาจารย์จะทวนให้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้เป็นคำถามก่อน นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทวนให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ถามจนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วเราจะเริ่มทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องให้ชีตขึ้นอะไรบ้างครับอาอาจารย์ขอเลเวลหนึ่งนะครับ ชีตที่ขึ้นต้องขึ้นเลเวลหนึ่งครับ สำหรับน้องๆที่ทำงานกลุ่มนะครับมีกลุ่ม sec อื่นเริ่มนะครับเริ่มทำกันแล้วนะครับเริ่มวางแผนกันแล้วบางกลุ่มนี่คือเริ่มเตรียมกันแล้วด้วยนะครับเริ่ม test แล้วด้วยนะครับเตรียมกันไว้นะครับ แต่ละ sec นะครับ เดือนเก้าแล้วนะครับ ส่งวันที่สิบธันวานะครับสิ้นสุดนะครับผม แอปพลิเคชันที่ใช้ vMix เท่านั้นนะครับ โอ บี เอส ไม่ได้นะครับมี มีมาถามเหมือนกันนะครับ โอ บี เอส ไม่ได้นะครับ vMix ล้วนนะครับ